หนึ่งในสถานที่ลึกลับและน่ากลัวที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในโรมาเนีย และได้รับฉายาว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแห่งทรานซิลเวเนีย เนื่องจากมีรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติมากมาย รวมถึงการพบเห็น ยู เอฟ โอ และเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่เล่าขานกันมายาวนาน นั่นก็คือป่าโฮยาบาชู ฮอยาบาซิล สถานที่ตั้ง ป่าโฮยาบาชู ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมือง คูดนาโปกา คลาจนาโพคา ในประเทศโรมาเนีย มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า เฮกตาร์ หรือ สองจุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งอยู่ในเขตทรานซิลเวเนีย อันเป็นดินแดนที่มีตำนานเกี่ยวกับแดร็กคูล่า และเรื่องราวลึกลับมากมาย ลักษณะของป่า ป่าแห่งนี้มีต้นไม้รูปร่างแปลกประหลาด ซึ่งบางต้นมีลำต้นบิดเบี้ยวคดเคี้ยวราวกับถูกบังคับให้เติบโตผิดธรรมชาติ และมีพื้นที่โล่งกลางป่า เรียกว่า The Clearing หรือ Poiana Roton ซึ่งไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย กลายเป็นจุดที่มีรายงานเหตุการณ์ประหลาดมากที่สุด รวมถึงสภาพอากาศในป่าแห่งนี้ บางครั้งก็ดูแปรปรวนโดยไม่มีเหตุผล อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เรื่องที่น่าสนใจคือ สัตว์บางชนิดไม่ยอมเข้าไปในป่า เหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง และพืชพันธุ์บางจุดเหี่ยวเฉา โดยไม่มีสาเหตุ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มีรายงานเหตุการณ์ประหลาดในป่าโฮยาบาชูมากมาย เช่นเสียงแปลกประหลาด อย่างเช่น เสียงกระซิบ เสียงฝีเท้า หรือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีที่มา รวมถึงภาพถ่ายติดเงาปริศนา หรือจุดแสงประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ นอกจากนี้ผู้ที่เข้าไปในป่าหลายคนรายงานว่ามีอาการผิดปกติทางร่างกาย เช่น อาการรู้สึกคลื่นไส้ ปวดหัว หรือเกิดรอยขีดข่วนโดยไม่ทราบสาเหตุ ตำนานการหายตัวไปของผู้คน หนึ่ง ตำนานคนเลี้ยงแกะและฝูงแกะที่หายไป หนึ่งในเรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับป่าโฮยาบาชู คือตำนานของคนเลี้ยงแกะที่หายตัวไป พร้อมกับฝูงแกะ สองร้อย ตัว เล่ากันว่าคนเลี้ยงแกะได้นำฝูงแกะเข้าไปในป่า และไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ไม่มีแม้ร่องรอยของร่างกาย หรือแม้แต่โครงกระดูกของแกะที่หายไป ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าพวกเขาถูกพลังงานเหนือธรรมชาติพาไปยังอีกมิติหนึ่ง สอง เด็กหญิงที่หายตัวไปและกลับมาอย่างปริศนา หนึ่งในเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือกรณีของเด็กหญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปในป่า เล่ากันว่า เธอหายตัวไปเป็นเวลาหลายปี และในวันหนึ่ง เธอก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง โดยที่รูปลักษณ์และอายุของเธอไม่เปลี่ยนไปเลย ซึ่งเธอเองก็ไม่สามารถจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง และไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธอหายตัวไป สาม การหายตัวไปที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ มีทฤษฎีหนึ่งที่เชื่อมโยงการหายตัวไปกับ ยู เอฟ โอ และสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว โดยนักวิจัยบางคนเชื่อว่าพลังงานแม่เหล็กประหลาดในป่านี้ อาจทำให้เกิดประตูมิติ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เคยมีรายงานว่าผู้ที่เข้าไปในป่าบางคน รู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดู หรือได้ยินเสียงประหลาด ก่อนที่จะเกิดอาการสับสนและจำอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับการหายตัวไปในป่าโฮยาบาชู แต่นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยได้เสนอสมมติฐานบางอย่าง ได้แก่ หนึ่ง สภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดอาการสับสน เพราะป่านี้มีรูปร่างต้นไม้ที่แปลกประหลาดและบรรยากาศที่คล้ายกับเขาวงกต ซึ่งอาจทำให้ผู้คนเดินหลงและหาทางออกไม่ได้ สอง พลังงานแม่เหล็กหรือคลื่นความถี่ผิดปกติ เพราะมีการตรวจพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผิดปกติ ซึ่งอาจส่งผลต่อจิตใจและระบบประสาทของมนุษย์ สาม ผลกระทบทางจิตวิทยา ซึ่งอาจเกิดจากบรรยากาศของป่า ที่ทำให้ผู้ที่อ่อนไหว เกิดอาการหลอนหรือหวาดกลัวจนหลงทาง สถานะในปัจจุบัน ป่าโฮยาบาชูในปัจจุบัน ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว นักล่าผี และผู้ที่สนใจเรื่องลึกลับ ซึ่งป่าแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับทัวร์ล่าท้าผี การวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ การถ่ายทำสารคดี และกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ เช่น การปั่นจักรยานเสือภูเขาและการตั้งแคมป์แม้จะมีเรื่องราวลึกลับมากมาย แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ปรากฏการณ์ทั้งหมดได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าปรากฏการณ์เหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับสนามแม่เหล็กโลกผิดปกติ การสะสมพลังงานไฟฟ้าสถิต หรือผลกระทบทางจิตวิทยาขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ